ชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีแนวร่วมนปชและแกนนำนปชนะคะต่างตั้งอธิษฐานค่ะขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุคติอีกทั้งยังตั้งอธิษฐานขอให้พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางกลับประเทศไทยอย่างปลอดภัย บรรยากาศการทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ดวงวิญญาณวีรชนที่เสียชีวิตเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เสร็จสิ้นลงไปด้วยความเรียบร้อยนะคะโดยมีญาติวีรชนและแกนนำนปชร่วมพิธีทำบุญในครั้งนี้แกนนำนปชที่เข้าร่วมพิธีทำบุญในวันนี้ประกอบด้วยนายณัฐวุฒิใสเกื้อนายจตุพรพรหมพันธ์นายก่อแก้วพิกุลทองนายแพทย์เหวงโตจิราการและนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชค่ะร่วมถวายเพลพระสงฆ์จำนวน ยี่สิบห้า รูปและวางดอกกุหลาบเพื่อไว้อาลัยในบริเวณที่มีผู้เสียชีวิตด้านนายจตุพรพรหมพันธ์กล่าวนะคะว่าแม้วันนี้รัฐบาลจะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแล้วแต่แกนนำทุกคนไม่เคยทอดทิ้งมวลชนและผู้สูญเสียกระบวนการพิสูจน์ความจริงยังคงเดินหน้าต่อไปซึ่งสอดคล้องกับนายณัฐวุฒิใสเกื้อที่กล่าวยืนยันนะคะว่าจากกรณีที่มีกระแสข่าวว่าพี่น้องคนเสื้อแดงบางกลุ่มเข้าใจผิดว่ารัฐบาลพยายามเดินหน้าแผนการปลองดองและขอให้ทุกฝ่ายลืมเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นความจริงแต่รัฐบาลกำลังเดินหน้าค้นหาความจริงไปพร้อมๆกับการสร้างกระบวนการปรองดอง
ตลอดระยะเวลาสองปี พวกเราได้ทวงถาม ถึงกระบวนการยุติธรรม ที่จะเอาคนสั่งฆ่าประชาชนมาลงโทษ โดยเฉพาะรัฐบาล ตัวนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรี ฝ่ายความมั่นคงเวลานั้น
ครับพิธีต่อจากนี้ไปจะเป็นพิธีสำคัญนะครับ
แต่กระบวนการยุติธรรม เบื้องต้น ในชั้นพนักงานสอบสวน
เพื่อที่ว่า
ได้ดึงเรื่องนี้ไปกว่าสองปี
ผู้วายชนและวีรชนทั้งหลายก็จะได้รับ
จนเวลานี้ล่วงเข้าปีที่สาม
ผลบุญกุศลในครั้งนี้นะครับ
นะครับ
จะได้ขอให้
เพราะฉะนั้น
พระคุณเจ้าได้
นะครับ เมื่อรัฐบาลชุดนี้ขึ้นมา
ทำพิธีบังสกุลก่อนนะครับ
ก็ต้องรีบดำเนินการตามกฎหมายตามวิธีประมวลวิธีพิจารณาความอาญา
เมื่อบังสกุลเสร็จเรียบร้อยเราก็จะกรวดน้ำ
ซึ่งการ ทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ
นะครับแล้วก็
ควรจะจบเดือนแรก
จะถวายพรพระแล้วก็ให้
นะครับตามกฎหมายคือหมายความว่า
นิมนต์
สิบ พฤษภา
พระเดชพระคุณเจ้าได้
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้น
ไปฉันอาหารที่
จะต้องมีการไต่สวน
พี่น้องนปชได้จัดเตรียมไว้ทางด้านหลังนะครับ
สำนวนชันสูตรพลิกศพแล้ว นะครับเพียงแต่ว่ามีการดึงคดีกันที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นของความตายขยายลุกลามจนเป็น
ขอนิมนต์ครับ มอบ
เก้าสิบเอ็ด ศพ หลังจากสลายการชุมนุมวันที่ สิบเก้า พฤษภาก็ยังตามไล่ล่าไปเข็นฆ่าต่อกันอีก นะครับเพราะฉะนั้น นี่เป็นบทเรียนที่ทรงคุณค่า ในการต่อสู้ของฝ่ายประชาชน ผมบอกเสมอว่าการมาเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับไม่ควรที่จะจบลงด้วยความตาย นะครับและขณะเดียวกันนั้น นะครับผู้ที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นญาติวีรชน นะครับซึ่งยังมีความเจ็บปวด จำนวนเงินที่รัฐบาลนะครับที่มาจากการเลือกตั้ง ได้เยียวยานั้นเทียบกับชีวิตของคนไม่ได้ สำคัญที่สุดนั้น ก็คือความยุติธรรมจะต้องบังเกิดขึ้นกับทุกฝ่าย นะครับ ธรรม กระบวนการในการตรวจสอบค้นหาความจริง ยังไม่มีใครเสนอว่าให้หยุดยั้งลงเลยนะครับทุกอย่างยังคงเดินหน้าเพียงแต่ว่าในขณะที่ทุกกระบวนการเดินหน้าเนี่ยเราจะหยุดขั้นตอนของความปรองดองไม่ได้มันก็ต้องเดินควบคู่กันไปปลายทางของการปรองดองจะมีบทสรุปอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ยังต้องใช้เวลาแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมกระบวนการค้นหาความจริงเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะเวลาได้ทำหน้าที่ของมันเองอย่างซื่อสัตย์มาตลอดอยู่แล้วจนถึงขณะนี้
ค่ะนอกจากนี้นะคะนายณัฐวุฒิได้แสดงความคิดเห็นกรณีที่นายกรจาติกวณิชและพรรคประชาธิปัตย์นำพวงมาลามาไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตนั้นว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่พฤติกรรมดังกล่าวนี้กำลังแสดงให้เห็นว่าการกระทำของพรรคประชาธิปัตย์เป็นการปั่นป่วนกระบวนการปลองดอง
วางดอกไม้ฮะกับวีรชนที่เสียชีวิตนะครับ
เพื่อให้เกิดผลกระทบ กับกระบวนการสร้างความปรองดอง
ถ้าท่าน จะมาให้กำลังใจในการ
เพื่อให้เกิด
แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ความปั่นป่วน ขึ้นในสถานการณ์
ก็เชิญนะฮะที่หน้ารัฐสภานะฮะถ้าท่านท่านใดว่างนะครับ
คุณกรณ์ถึงกับ เดินออกมากลางถนน แล้วก็ถือป้าย
นะครับ ถ้าท่านใดว่าง
เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับประชาชน
ก็เรียนเชิญนะครับ
ถ้าคุณกรณ์ทำในวันที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ที่หน้ารัฐสภาเลยนะครับ ท่านท่านท่านสมาชิกนปชทุกท่านครับหลังจากที่ท่านได้วาง
ผมจะอนุโมทนาสาธุด้วย แต่ที่คุณกรณ์ทำวันนี้เนี่ยเป็นพฤติการที่ใช้ไม่ได้
ครับวันนี้ครับ
และเป็นพฤติการที่
ได้วาง
ตัวคุณกรณ์เองน่าจะมีจิตสำนึก
ดอกไม้ให้วีรชนผู้เสียชีวิตแล้ว
มากกว่านี้
ค่ะคุณล่มเกล้าค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศพิธีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะและทางนปช.จะมีการปราศัยใหญ่อีกครั้งในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณสี่แยกราชประสงค์ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมครบรอบ สอง ปี ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ